งที่คุณครูนะคะทั้งสองท่านก็คือคุณครูหน่อย และคุณครูแอนนะคะ ฝึกซ้อมเด็กๆในชุดนี้นะคะ
โชว์ตัวหน่อยค่ะ คุณครูแอนและคุณครูหน่อยค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ
เด็กๆที่ทำการแสดงคุณครูพร้อมแล้วนะคะเนี่ยครูกิ๊ฟมีอะไรจะสัมภาษณ์ไหมคะ
อยากจะสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าน้องโตแล้ว อยากจะถามว่าใครรู้จักภาษาอีสานบ้างคะ เอ๊ะใครพูดได้บ้างคะมีคนยกมือ พูดให้ฟังสักคำสิคะ
อีสาน
อีสานโอเคค่ะ
เป็นไงคะคำตอบครูกิ๊ฟ
โดนใจอย่างแรงค่ะ เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้ว
ขอใหม่ได้ไหมคะขอใหม่ขออีกสักคนได้ไหมคะ
ขออีกคนหนึ่ง มีคนยกมือค่ะ คราวนี้จะโดนใจคุณกิ๊ฟอย่างแรงหรือเปล่า
ภาคอีสานลำแพงครับ
โอ้โห คนนี้บอกชื่อชุดการแสดงค่ะ ยังไงก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆอย่าเพิ่งออกจากสนามนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ถ่าย